โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะสรุปรูปแบบประโยคที่เราใช้บ่อยนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาเดาไปพร้อมๆกันเลย อย่างเช่น ฉันสามารถมี I can have
Can have
เอออยากมีอะไร ฉันสามารถมีอะไรเราก็เติมคำลงไป I can have a shoe. I can have a new phone. I can have an expensive pot.
สิบพอต
อ่ามีอะไรก็ได้นะคะ ต่อไป ฉันอยากจะมี I would like to
One two
have อยากจะมีอะไรบ้างเอ่ย I would like to have
Plane.
a plane เอออยากมีมากเลย I would like to have a plane a uh, a private plane private เครื่อง บินส่วนตัวอืมเราก็เอาคำทับศัพท์ภาษาไทยมาใส่ได้นะ
Private plane.
I would like to have a washing machine. I would like to have a new car.
New car.
A new car. อ่ะ ทีนี้ฉันควรจะมี ฉันควรจะมีว่าไงนะ
ฉันควรจะมี I should I should like to I should have
I should have a new phone.
I should have new phone.
I should have a new fan.
New phone.
I should have a new shoe.
Shoe.
ต่อไปฉันเคยมี
I used to have
ถูกต้อง
I used to have
I used to have ฉันเคยมีอะไรได้บ้างคะ
I used to have
เคยมี
a telephone.
โอเคอ่ะคุณครูเคยมีรถสีแดงนะ ว่าไงดี I used to have a red car and I turn into a white car now.
I used
คุณครูไปเปลี่ยนเป็นสีขาวตอนเนี้ยอ่า I used to have an orange fan. เคยมี
have
พัดลมสีส้มนะคะ I used to have เคยมีอะไรดี
a lamp.
A lamp นะคะอืม ต่อไป ทีนี้ อย่างที่บอก ถ้าเราไม่เอาคำว่ามี เราสามารถเปลี่ยนคำว่า have เป็นคำกริยาอย่างอื่นได้ อ่า น้องแอปเปิลลองลองนึกคำกริยาให้หน่อย ถ้าไม่เอาคำว่า have กับคำกริยาอะไรได้อีก take อ่ะ take ค่ะทุกคน ถ้าคำว่า take เนี่ยแปลว่าอะไรคะ
เอ๊ะ
Take อ่าแปลว่า
แปล ความ
take
หยิบเหรอ
หมายหลายความหมายมากเลยทุกคนคำว่า take
นำนำ
หยิบ
แปลว่าเออถ้า take care คือดูแลตัวเองด้วยนะ แต่ถ้า take คือเอามา
คือการจับการหยิบถูกไหมคะ
อืม เอามาหยิบมา เอ่อ I take you home ฉันจะพาเธอไปส่งบ้าน
อืม
ใช่ไหมอุ๊ยความหมายเยอะมากคำว่า take ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองมาใส่ประโยคดู เราจะเอาคำว่า take ไปแทนคำว่า have ดูนะ อืม I can take
Can
take อะไรดี
take I can take
I can take a pot to my I can take a pot to my workplace ฉันสามารถเอาหม้อมาที่ทำงานฉันได้
เอกอันนี้
<laughs> ได้เหรอ โอเค I would like to take เออ
อ่า
ฉันอยากเอา
จะนำ
refrigerator to my home ฉันอยากเอาตู้เย็นกลับมาบ้าน
ชิ
อ่ะ ทีนี้ take มีความหมายอีก take หนึ่งก็คือ กินยา กินยา อ่า กินยาแล้วกัน I should take a medicine I should take a medicine ฉันควรกินยา take อีกความหมายหนึ่งแปลว่ากินยาได้ด้วย ยาก็มีสองมีสองแบบอีกนะน้องแอปเปิลมี medicine กับมี
มี
pill
คิว
pill คือยาเม็ดค่ะยาเม็ดแบบยาพาราเซตามอลอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่าเวลาเราแบบแค่แค่ปวดหัวหรือเป็นไข้เราก็ I should take a pill take a pill แต่หมายถึงยาเม็ดอะค่ะอืมแต่ถ้า
ค่ะ
medicine นี่ครอบคลุมทุกยาเลย
อ๋อทุกอย่าง
ค่ะอ่าเพราะนั้นใช้
ใช่
medicine ไว้ก่อนก็ได้นะคะ ทีนี้อ่ะทีนี้เราจะเอาคำกริยาอะไรก็ได้มาแทนคำว่า have เลยนะคะ ตรงตำแหน่ง have เนี่ยเป็นตำแหน่งของคำกริยา ถ้าไม่ใช้คำว่า take ก็ อืม go ได้ go go ก็เป็นคำกริยานี่นะ
To go.
ใช่ I can go with you. I would like to go with you. I should go with you. I should go to market now. แล้วก็สุดท้าย I used to
Go.
go to Pattaya. I used to go to Japan. I used to go to U S A นี่ คุณอนุชาเคยไปไหนบ้างคะ
Used to go to Korea.
Korea. Good. โอเค นี่นะคะ ถ้าไม่ใช่ go ก็ต้อง อะไรอีก
Mm, I used I used to eat.
มี Eat นะ โอเค Eat.
I used
I used to eat
I used to eat uh, noodle.
อืม A noodle โอเค อืม อะไรอีก เคยที่แบบว่า แปลกๆอ่ะ มีไหมคะ เคยกินอะไรแปลกๆไหม I used to eat frog. คุณครูเคยกินกบค่ะ
Frog.
อ่ะนั่นคือความรู้สึกแปลกของตัวเอง อืม โดยปกติแล้วนะคะ เกร็ดความรู้เล็กน้อยนะคะคำว่า used to เนี่ยแปลว่าเคย แต่จริงๆแล้วเนี่ย ต้องเคยในแบบที่ บางครั้งเอาไปใช้ในแบบที่ negative นิดหน่อย negative นิดหน่อยด้วยนะ เอาจริงๆแล้วอ่ะฝรั่งชอบใช้คำว่า used to ในเชิงเชิงลบ อย่างเช่น คุณครู เคยขับรถเหยียบหางหมาอย่างเงี้ยค่ะ เคยขับรถเหยียบหางหมาเห็นไหมมัน มันเป็นเรื่องไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหมคะค่ะเราก็เนี่ย I used to crash อ่า I used to need a dog tails <laughs> เคยเหยียบหางหมาอย่างเงี้ย แล้วก็ แต่ว่าคำว่าเคยเนี่ย เอ่อเอามีอันนี้อันเดียวอืมจริงๆคำว่าเคยทำอะไรบางอย่างเนี่ย มันก็มีอีกประโยคนึงแต่ขออธิบายวันหลังนะคะ อืม แต่เราสามารถใช้ used to ได้นะ ไม่ต้องกลัว อ่า ใช้ได้ตลอดเลยนะคะ อืม แต่ถ้าเราอยากจะแบบ positive มันก็มีอีกประโยคนึงที่ดีขึ้น นั่นก็คือ แต่ว่าโครงสร้างมันจะเป็นแบบ เขาเรียกว่า present perfect tense ใครเคยได้ยิน tense ทั้งสิบสองบ้าง
เคยได้ยินครับ
เคยได้ยินนะคะ ถ้าเราอยากจะใช้คำว่าเคยในแบบที่เป็นเชิงบวกอะค่ะว่าฉันเคยได้เลื่อนตำแหน่งอย่างเงี้ย
ไม่ได้
มันเป็นความรู้สึกดีๆใช่ไหมคะ เคยได้เลื่อนตำแหน่งเนี่ยคือได้โปรโมทอย่างเงี้ย เราก็จะใช้รูปประโยคแบบ present perfect tense ค่ะ นั่น จะกลัวจะตกใจก็เลยไม่ค่อยกล้าเล่าสักเท่าไหร่ I รูปประโยคจะเป็น I have
ครับ
promote อ่า promote เนี่ย แปลว่าเลื่อนตำแหน่งได้ด้วยนะคะ ถูกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง I have promote แต่ต้องเป็น promote ช่องที่สาม ต้องเป็น promote ที่เติม ed นะไง ฟังแล้วปวดหัวไหมคะ เนี่ย เออ ปวดหัว <laughs> promote
E D คือที่ผ่านมาแล้ว
อ่าปกติ ed ก็แปลว่าผ่านมาแล้วค่ะ แต่ว่าสิ่งที่หลายคนยังไม่รู้คือ เวลาเอามาเอามาใช้มันมีช่องที่สาม มันมีช่องที่สาม จะเอามาใช้ในโครงสร้างนี้ โครงสร้างของ present perfect tense ถ้าอยากรู้ต่อให้ไปเสิร์ชหาคำว่า present perfect tense อืม เพราะว่าบางประโยคมันก็ยังเป็นปัจจุบันอยู่ แต่ก็สามารถใช้ลักษณะนี้ได้นะคะ อืม โดยส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้ว ส่วนใหญ่เป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้ว ฉัน ฉันได้เลื่อนขั้นไง
ฉันได้เล่น
ฉันเคยได้เลื่อนขั้น อย่างเงี้ยนะคะ อ่าเดี๋ยวกลับมาใช้อันเดิมของเราก่อนนะน้องแอปเปิล
ค่ะ
I used to have a car ฉันเคยมีรถนะ I used to have a plane ฉันเคยมีเครื่องบินนะ อย่างนี้ค่ะ อ่า เดี๋ยวต่ออีกนิดนึงนะคะอ่าก่อนจะรอบต่อไปกำลังมารอละ โอเค อีกนิดนึง นี่ค่ะ I have had
เนี่ย
ฉันได้มี
เนี่ยฉันได้
ฉันได้มี ที่จริง I have had เนี่ย ก็เป็นโครงสร้างของ present perfect tense นั่นแหละ แต่สังเกตว่าเห็นคำว่า had
เออเนี่ยเนี่ย
คำว่า had เนี่ยเป็น had ช่องที่สามค่ะ เป็น verb ช่องที่
อดีต
ของคำว่า have ประโยคนี้ถ้าใครแบบ ถ้าใครแบบสังเกตดีๆ มีคำว่า have ตั้งสองตัวอยู่ในประโยคเดียวกัน แต่ทำหน้าที่ไม่เหมือนกันนะคะอ่าเดี๋ยวสักครู่นะคะ อ่า ไหวไหมคะ ยังไหวไหมคะ ยังไหว
ได้ ค่ะได้
โอเค ถ้ารู้สึกว่าไม่ไหวและปวดหัวแล้วก็ย้อนกลับมาดูคลิปเอาก็ได้นะคะ กรอดูนะ อ่ะ เดี๋ยวเฉลยให้หมดแล้วกันนะคะ ในหน้านี้ ฉันต้องมี ต้องมี ใช้แบบเดิมๆเลย ต้องมีนะ ต้องมี ไม่จำเป็นต้องมีความสุภาพเลย ประโยคนี้ I must have ซึ่งคำว่า must เนี่ย โอ้ย จะ must have จะเอาไปถูกใช้ในนิตยสารเลยอะไรแบบว่า ของมันต้องมีอ่ะ ผู้หญิงชอบพูดประโยคนี้เวลาเห็นเครื่องสำอาง หรือเห็นเสื้อผ้าสวยๆอ่ะ ของมันต้องมีอ่ะ ใช่ไหมน้องแอปเปิล เออเราจะใช้คำว่า
ค่ะ
must have นะคะ เออ มันเหมือนใช้ตามอารมณ์นะ ต่อไป I want to have I want to have อันนี้แบบกันเองนะคะ ฉันอยากจะมี ไม่ต้องการความสุภาพอะไรมาก
Want to have.
We can have อ่ะ อันนี้เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าย้อนกลับมาอันนี้ เหมือนข้างบน แต่ว่าเปลี่ยนเป็นพวกเรา เปลี่ยนประธานของประโยคนะคะ We can have We would like to have
Can have.
We should
Like to have.
have
We should have.
เหมือนข้างบนแต่เปลี่ยนประธานเฉยๆนะคะ อ่า เอาละค่ะ วันนี้อาจจะอธิบายแบบคร่าวๆก็เลย ถ้าใครไม่เข้าใจยังไงก็สามารถเรียนในคลิปถัดไปได้เนาะ เดี๋ยวเรียนไปเรื่อยๆก็จะเข้าใจ อ่า แต่ถ้าใครไม่เข้าใจเรื่อง present perfect tense สามารถที่จะไปค้น Google ดูเพิ่มเติมได้นะคะ แต่ว่าถามว่าใช้ได้ใช้บ้างไหม ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ในการพูดนะคะ แต่เด็กๆอ่ะใช้สอบค่ะ <laughs> เด็กเด็กนักเรียนนักศึกษาใช้สอบ แต่ถ้าเรื่องการพูดไม่ต้องไปซีเรียสมาก โอเค อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ